สวัสดีครับ ผมซันจาก SC Film Crew ครับ
และผมทามจาก SC Film Crew ครับ
และวันนี้ครับเราอยู่กับรายการบอกให้รู้ไว้ So You Know ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ รถ Ford Ranger Raptor X ของเรา ระเบิดครับ
ตอนนั้นซื้อมากี่วันได้
ตอนนั้นเราซื้อรถคันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะเป็นรถมือสองแต่เป็นมือสองที่ยังเป็นป้ายแดงอยู่นะ ก็ ตอนนั้นซื้อมาวันที่ 11 November ปีที่แล้ว แล้วก็เอามาใช้เหตุการณ์เริ่มขึ้นวันที่ 22 November 11 วัน
เศร้าเลยยังไม่ถึง2อาทิตย์เกิดอะไรขึ้นตอนนั้น
วันนั้นเช้ามานะครับ สตาร์ทรถจะออกไป ข้างนอกนี่แหละ
อืม
กดสตาร์ทปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ รถดัง แล้วก็มีไฟเตือนเขียนว่าระบบไฟอุปกรณ์เสริมทำงานเต็มที่อะไรสักอย่างนั่นแหละ ไฟอันนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดทำยังไงก็สตาร์ทไม่ติด คืนนั้นก็เลยลองเอารถอีกคันหนึ่งมาลองพ่วงดู นึกว่าแบบแบตหมดไง ก็ยังไม่ได้อีก ชาร์จโอ้เอาพาโดมาจิ้มนานแบบนานมากเลย
แช่ไว้นะ
แล้วก็ไม่ได้ สุดท้ายวันที่ 23 ครับ เราก็เลยโทรหา Ford ไอ้อะไร Assistant อะไรของเขาอะ
เออ roadside assistance
ที่ Roadside Assistant อะ
สไลด์ on ไหม
ไม่ตอนแรกเขามาไม่ slide on ก่อนเขาเอาคนมา
อ๋อเหรอ อ๋อคนมาจ้ำดู
จ้ำดู เขาพยายามอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงอะแล้วก็ไม่ได้ สุดท้ายก็เรียกรถสไลด์ เรียกรถสไลด์เนี่ย เอาจริงนะ อันนี้ประสบการณ์ตรงเลยนะครับ จากการที่รถพังเนี่ย ระบบของ Ford จะบอกว่า งงไหม ก็งงนะ คือทาง Ford Call Center เนี่ยที่เราโทรไปคุยอ่ะเขาก็โทรมาถามว่าเป็นไงบ้างเอารถสไลด์มาจะไปที่ศูนย์ไหน ไปที่ศูนย์ไหนเนี่ยความจริงงงมาก เขาควรต้องติดต่อให้เราปะสิ่งที่ไม่เข้าใจคือทำไมเขาต้องให้เราเป็นคนไปติดต่อศูนย์ไง
อ๋อเขาให้เราติดต่อศูนย์อ๋อ
เขาถามเราว่าเราจะเข้าศูนย์ไหน
จะเข้าศูนย์ไหน
แล้วเราต้องเป็นคนติดต่อศูนย์เอง
ก็คือต้องโทรไปจัดการเรื่องเอง
ใช่ ไอ้ roadside assistance ก็คือมีหน้าที่มารับรถ
เออ
แล้วก็ไปที่ที่เราติดต่อไว้แค่นั้นเอง
อ๋อ แต่พูดถึงนี่โชคดีมากนะตอนนั้นอยู่บ้านถูกไหม
ใช่
แล้วคิดดูถ้าไปนอนตายแบบที่อื่นอย่างเงี้ยมันก็ลำบากว่าสมมติไปอยู่เชียงใหม่อะทำไงวะ
ใช่
จะสไลด์ลงมาแต่คือค่าสไลด์คือเขาฟรีถูกไหม
ฟรีฟรีฟรีใช่
อ๋อเขาก็มีให้ฟรี
เขาก็เอารถสไลด์มาให้เลย แล้วก็ไปส่งที่ที่แบบเราบอกให้ไปอะไรเงี้ย
อ๋องั้นย้อนนิดนึงตั้งแต่วันที่รับรถมาวันที่11อะ
อ่ะ
จนถึง22เนี่ยใช้รถทุกวันเลยปะ
ใช้รถ ทุกวันเลย ใช้จริงจังเลยล่ะ
แล้วตอนที่ซื้อมาตอนนั้นวิ่งมากี่โลนะ8,000ปะ
น่าจะประมาณนั้น
ยังไม่ถึงรอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรอบแรก
ใช่
แล้วก็ใช้มาตลอดพอมาถึงคืนวันที่21คืนวันที่ 21มีอาการด้วยนี่เห็นซันโทรมาแล้วก็บอกว่าไทม์รถมีเสียงหอน
22 ใช่ มีเสียงหอน
เสียงแปลกๆตอนนั้นเสียงเป็นยังไงตอนนั้น
น่า มันเป็นเสียงเหมือนเสียงนกหวีดวี ตลอดเวลา ไปแล้วก็นั่นแหละเช้าวันต่อไปก็เกิดเรื่อง
แปลกดีแล้วก็เสียงอะฟังดูตอนถอนคันเร่งก็เป็นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตอนกดคันเร่งก็เป็น
ก่อนเข้าศูนย์ก็มีเรื่องเหมือนกันคือพอเราติดต่อใช่ป่ะ
เออ
ศูนย์ฟอร์ดเราติดต่อไปประมาณ 4ที่
สี่ที่ทำไมถึงสี่ที่
3ที่แรกไม่รับ รับได้นะแต่ว่าสมมติเรา November ใช่ป่ะ
อ่าฮะ
ต้น November เขาบอกว่าเอารถเข้ามาทิ้งไว้ได้แต่รถจะเริ่มทำเดือน December
อ๋อคนมันคิวเที่ยวไง
แบบ
คนน่าจะแน่น <laughs> บางที่เขาจะมีเหมือนรถให้ยืมอันนี้ก็ได้เป็นเอเวอเรสต์มาเอเวอเรสต์สปอร์ต
เฮ้ย ใช่ไออันนั้นอ่ะเราโทรไปขอทาง
ฟอร์ดไทยแลนด์ป่ะ
ฟอร์ดไทยแลนด์ใช่
อ๋อก็คือถ้าไม่โทรไปขอฟอร์ดไทยแลนด์ก็จะไม่ได้
ใช่ใช่แต่มันเป็นรถของศูนย์นะไม่ใช่เป็นรถของ Ford Thailand นะ
อืม
ถ้าสมมติเกิดเหตุการณ์เดียวกันนะรถต้องเข้าไปนอนนานๆเนี่ย
เออ
ก็ลองโทรไปถาม Ford Thailand ก็ได้ว่าขอรถสำรอง Ford เขาก็จะติดต่อทางศูนย์ที่เราเอารถไปซ่อมอ่ะ ให้ว่าเนี่ยลูกค้าต้องการรถสำรองมาใช้ แต่มันก็คงเขาก็คงมี criteria ของเขาแหละว่าแบบ ถ้าสมมติซ่อมอาทิตย์หนึ่งเขาคงไม่ปล่อยรถ
เออ
สำรองมาให้หรอก
จริง
อันนี้เราน่าจะจบกันสัก3 เดือนนะ
ตอนที่เราไปเอาฟอร์ดเห็นเครื่องเขาบอกว่าทำไป70%แล้วจำได้
เขาบอกเราว่าอย่างนั้น
แล้วก็เดินไปดูเครื่องเอานิ้วปาดปาดคอท่อไอดีดำปี
ใช่
ท่อไอเสียก็ดำ
ใช่
ก็คือเครื่องอ่ะเพิ่งถอดมายกเกียร์ลงมาก็เรียบร้อย
ใช่
แต่ว่าเครื่องใหม่อยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วเขาบอกว่า70%เขาก็คงมีคิวของเขาอ่ะเพราะ
ใช่เขาคงมีคิวของเขาแหละ
แล้วช่างเขาก็ไม่ได้เยอะมากแล้วแต่ศูนย์เนาะ
ใช่ใช่อันนี้ก็ใช้เวลารวบทั้งสิ้น3 เดือนกว่าๆด้วยแหละ กว่าจะได้รถก็เราก็มีไปดู อัปเดตเรื่อยๆนะก็ จะบอกว่าเราไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่าเป็นศูนย์ไหนแต่ว่ารู้สึกว่าการอัปเดต process progress ของตัวรถอะ
อืม
เราได้มาน้อยมาก
อยากรู้อะไรก็ต้องโทรไป
ใช่อยากรู้เลยต้องโทรไปถาม
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
ว่ารถเป็นไงบ้างครับรถเป็นไงบ้างครับ
แล้วซันโทรไปถามรอบหนึ่ง ถามอาการรถว่าจริงๆมันเป็นเพราะอะไรเขาบอกเหตุผลว่ายังไงตอนนั้น
เขาบอกว่า น้ำเข้าเครื่องแต่ตอนนั้นมันยังเป็นแบบเพิ่งเจอเขาก็ยังไม่ได้อธิบายอะไรแบบละเอียดนะ
เออ
เราก็ได้ยินแค่ว่าน้ำเข้าเครื่องก็
น้ำเข้าเครื่อง
งง
งงเพราะพอเวลาคนได้ยินว่าน้ำเข้าเครื่องเนี่ยก็จะเอ้ยเอาไปลุยมาหรือเปล่าน้ำเข้ากองหรือเปล่า
อืม หรือว่าล้างรถหรือเปล่ารถยังไม่ได้ล้างเลย
จำได้ว่าวันก่อนวันที่20วันที่21ตอนนั้นฝนตก แต่มันตกแบบ <laughs> มันฝนตกอ่ะมันไม่มีทางที่น้ำฝนมันจะไปเข้าไปถึงกรองอากาศทำให้น้ำเข้าเครื่องได้แล้วก็เท่าที่สันนิษฐานนะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าน้ำเข้าเครื่องอ่ะอันเป็นน้ำไอ้นี่หรือเปล่าน้ำหล่อเย็นน้ำหม้อน้ำมันมีระบบอันเนี้ยที่เคยอ่านเจอระบบ
ใช่
EGR
อืม
แล้วเวลา ระบบหล่อเย็นของ EGR เหมือนเขาจะเอาน้ำจากหม้อน้ำอะมา cool ถ้าระบบตรงนี้มันเสียหรือมันมีระบบผิดพลาดเลยน้ำหม้อน้ำเข้ากระบอกสูบเลยนะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องนี้ก็ได้
ก็เป็นไปได้แต่ก็เราไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเราก็ไม่แน่ใจ
ใช่ แต่สุดท้ายเอาว่าสุดท้ายฟอร์ดเขาก็ไม่ได้บอกเราแบบชัดเจนขนาดนั้นนะว่า
เขาไม่อยากบอกไง
เออเขาไม่
ว่าปัญหาหลักจริงๆมันคืออะไร
บอกเขาก็สรุปสุดท้ายเราก็รู้แค่ว่าน้ำเข้าเครื่อง
ใช่
แล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ ยกเครื่องใหม่
ถูกต้องแล้วเผลอๆเขาเองก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเกิดจากอะไร
เออ ถูกโอ้ยนี่โอ้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่มากเลยนะคันนี้คือเอาเข้าไปศูนย์ศูนย์ก็ต้องเอาช่างจาก Ford Thailand ช่างอาวุโสอะไรสักอย่างอะมาดูมาช่วยมาทำคือเอาว่าช่างที่ศูนย์ทำไม่ได้อะ
อ๋อ
ต้องแบบต้องเอาช่างจาก Ford Thailand มาแล้วก็เอาแบบช่างอาวุโสมา test certify ว่าเรียบร้อย ตอนปล่อยรถอ่ะ
อ๋อตอนประกอบเครื่องแล้วเครื่องใหม่
ใช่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 ตอนประกอบปล่อยรถออกมาให้เราอะ วันที่เราเข้าไปดูรถกันวันนั้นอะ
อืม
เป็นวันที่ 28 December ก็ประมาณเดือนนิด
อ๋อ 1 เดือนกับอาทิตย์หนึ่ง
ๆหนึ่งเดือนอีกนิดนึง
จากตอนที่มันพัง
ใช่ก็ เข้าไปเครื่องออกมาอยู่ข้างนอก เครื่องมาอยู่ข้างนอกแล้ว
70% ค่ะ <laughs> แต่เพิ่งเอาเครื่องออก
70% ค่ะ ถูกแล้วก็เราก็ไปเอารถสำรองวันนั้น
เออ แล้วตอนนั้นเขาเปลี่ยนเกียร์ด้วยปะ
ไม่ได้เปลี่ยนเกียร์ไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อถอด
เกียร์เดิมหลังจากที่เปลี่ยนมาก็ตอนนี้ใช้มา 16,000 ใช้มาอีก 16,000 แล้ว
อ๋อ
หลังจากที่เปลี่ยนเครื่องเนี่ยก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็อย่างที่ตอนนั้นเราคุยกันอะว่า นี่เราโชคดีนะว่าเราพังก่อน
เออ ถูกต้อง
เออ
ถ้าลุ้นเอาอะสมมติวิ่งไปแบบ100,000อย่างเงี้ยแล้วไปอยู่ไกลๆอะ
ใช่ เออ
มันไปพังเชียงราย
เหนื่อยนะใช่อันนี้ดีนะว่าขับมาแค่อาทิตย์เดียวอาทิตย์กว่าอยู่ในเมืองกรุงเทพ
จบเลยนะ แล้วมาตายที่บ้าน
แล้วตายที่บ้านก่อนโดยรวมอ่ะจากประสบการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็สรุปแบบเคลียร์ๆง่ายๆเลยนะว่า
อืม
ไม่เสียเงิน แต่แม่งเสียเวลาการเปลี่ยนเครื่องก็คงไม่น่าจะเป็น process ที่มันง่ายเท่าไหร่แหละแต่ว่าก็รู้สึกว่าบางทีเขาก็หรือเพราะเราใจเราอยากใช้รถด้วยแหละมั้งเราเลยรู้สึกว่ามัน
ใช่ ได้ Raptor X
ช้ามากอ่ะ
แล้วตอนนั้นจำได้ที่ตัดสินใจเอา Raptor X เพราะว่าเข้าใจว่าไอ้ Raptor X อ่ะมันเป็นตัวที่ผลิต 21
ใช่
แต่ความจริงคือ
ได้ยินนะอันนี้เป็นข่าวลือ
เขาลือ
นะข่าวลือว่าRaptor X เป็นตัวค้างผลิตมาจากตัว 2020
อ๋อ
ก็
เข้าใจแล้ว
เป็นรุ่นที่ปรับเกียร์มาแล้วเป็นเกียร์ใหม่มาแล้วแต่ว่าเครื่องยังเป็นเครื่องเดิมที่ยังไม่ได้
อ๋อ
ปรับปรุงมาใหม่ซึ่ง
อ๋อจำได้มันจะมีเกียร์10 speed นี่แหละ
ใช่
แรกๆเลย torque converter ยังเหมือนเดิมคือยังไม่ได้เชื่อม
แรกๆจะมีปัญหา ใช่
torque มาแต่ตอนนี้คือเปลี่ยนแล้วแต่ว่าเครื่องเป็นเครื่องปี20
ตอนนี้ เข้าใจว่าอันนี้
เข้าใจว่า
ไม่
มันก็คงอย่างนั้นแหละ
เป็นเรื่องที่ official นะอันนี้เป็นเรื่องที่เราเข้าใจล้วนๆเลยนะเอาจริงนะ
ครับ อืม
ออกรถมาตอนนั้นก็ด่านะว่าแบบ
ทำไมวะ
ตอนที่ Ford ออกตัว Raptor X ออกมาแบบว่าแม่งเป็นโปรเป็นเรียกว่าไงวะ
ทำออกมาทำไมอ่ะ
ทำออกมาทำไมอ่ะ
facelift ไงไม่รู้จะ facelift ยังไงก็
ทำออกมาทำไมอ่ะเราส่วนตัวเราชอบ
เปลี่ยน
Raptor อยู่แล้วเราติดตามมันมาตั้งแต่แรก แล้วเราก็รู้สึกว่า การทำแบบนี้มันคือเพิ่มเงินมามัน1699ใช่ไหมเดิมอะ
เออ
ไปเป็น1729
โอ้โห เพิ่มมา30,000
นั่นแหละคือรู้สึกว่าเพิ่มมา 30,000 แค่สติกเกอร์นี่นะมันดูเป็นโปรหลอกขายไปสักนิดนึงอะแต่ก็
เออ
ก็ว่าไม่ได้แล้วครับทุกวันนี้ซื้อมาใช้เองแล้ว
<laughs> ติดใจแล้วทุกวันนี้ขับแต่ Raptor
ตอนมันออกมาก็ด่ามันแหละแต่ว่าตอนนั้นเราก็คิดด้วยแหละว่าด้วยความ safe แหละว่า
ใช่
ถ้าเราซื้อตัวนี้2021มันก็ได้เครื่องใหม่เกียร์ใหม่มันก็
คิดว่าแก้ปัญหาแล้วเออ
แต่สุดท้ายก็เนี่ยจบเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็แก้ปัญหาแล้ว
ทีนี้สบายใจ 100% แล้วอย่างน้อยเครื่องเป็นตัวใหม่แล้ว21
สบายใจ ใช่
แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องนะครับก็ระวังไว้ให้ดีนะครับ <laughs> เราไม่ได้อยากจะด่าหรือจะอะไรฟอร์ดนะที่เราทำคลิปอย่างนี้เราแค่อยากจะพูดประสบการณ์ที่เราได้รับจริงๆมันคือความจริงอะ
ใช่ ใช่ คือ เมื่อมองแล้วจริงๆอ่ะ Ford Thailand เขาค่อนข้าง active กับการดูแลลูกค้าเรื่องนี้นะคือโอเคถึงจะมี
ใช่
process แปลกๆเช่นเราต้องโทรติดต่อศูนย์เองหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
ว่าโดยรวมอ่ะผมมองว่ามันก็เป็นการดูแลลูกค้าที่ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนหลายเท่าแล้วนะ
อ๋อเออจริงจริง
เขาค่อนข้างกระปรี้กระเป๋าในการโทรมาหา Ford Thailand โทรมาหามากกว่าศูนย์โทรมาหาอีก
อ๋อจริงเหรอ
Ford Thailand มีอัปเดตเรื่องรถหรือยังคะหรืออย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเขาก็จะเป็นคนไปจิกศูนย์ให้
แล้วก็นั่นแหละครับเป็นประสบการณ์ของเรา
ใช่ถือว่าเป็นประสบการณ์ระทึกขวัญ ครั้งแรกในชีวิต เอาจริงนะต้องบอกว่าตอนแรกที่ซื้อเราก็มีเดาแหละเพราะว่าเราก็ได้ยินความเลื่องลือของ Ford มา
จริง
แต่เราก็ใช้ Ford มาหลายคันไง
ผมมี Everest ตอนนั้นเจมี Ranger 2.2
2.2 ใช่
แล้วตอนนั้นซันเคยขายไปซันเคยขับ Everest แล้วก็ Ranger 3.2
แล้วก็ 3.2 ใช่ แล้วก็เคยคือเอาว่าในวงโคจรเรา ที่เพื่อนเพื่อนญาติญาติหรืออะไรเงี้ยมีคนใช้ Ford เยอะแล้วก็ ไม่ค่อยไม่เห็นมีใครมีปัญหาสักคน
ใช่
3.2 Time ก็ไม่เป็น 3.2 คันเก่าก็ไม่เป็น
จริง
Everest ก็ไม่เป็น
ถูกต้อง
แล้วก็ตอนนั้นก่อนที่จะซื้อ Ford ก็เอาของเพื่อนพ่อ 3.2 ตัว T6 รุ่นแรกที่เป็นหน้ากลมๆอ่ะ
เออ
เอามาใช้ก็ คันนั้นก็ยังไม่เป็นปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหา เราก็เลยเข้าใจว่ามันอยู่ที่ดวง <laughs> แล้วก็เป็นโอกาสน้อยที่เราจะได้เจอ <laughs> แล้วก็เลยจัด
<laughs> นี่ไงได้เจอกับตัวเลย
Raptor X เรียบร้อยเลย
แม่งตอนระเบิดตอนสตาร์ทไม่ติดเนี่ยคิดในใจแล้วโอ
2 อาทิตย์ คือ้โดนแล้วเหรอ
เอาแล้วฟอร์ดเล่นกูแล้วฟอร์ดเล่นกูแล้วโอเค
ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกนี่คือประสบการณ์ที่เราได้เจอมากับ Ford ก็ถามว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้เป็นประสบการณ์ที่อยากจะเจอ
ใช่ถูก
แต่ก็โชคดีที่เจอเร็ว
ใช่ถูก โอเคนั่นแหละครับและนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง SC Film Crew ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่จากพวกเรา SC Film Crew นะครับแล้วก็ถ้าคุณมี ประวัติมีประสบการณ์กับ Ford อะไรบ้าง
คอมเมนต์ไว้คอมเมนต์ไว้
คอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้ เดี๋ยวเราจะไปนั่งตอบ เพราะว่าเราก็จะได้
พูดคุยกันพูดคุยกันหรือใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้
พูดคุยกัน เผื่อมีผู้รู้มาตอบอะไรเงี้ยและนั่นคือทั้งหมดคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง SC Film Crew ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา SC Film Crew นะครับ ติดตามพวกเราได้นะครับที่ IG และ Facebook นะครับ The SC Film Crew สันนิเทพ
ทำกลุ่มไทย
อ้าวเอาทำใครแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วทำกลุ่มไทยดีกว่าใครอยากฟอร์ก็ฟอร์มานะครับ
โอเค ทำ ถ้าใครอยากให้เรามารีวิว ประสบการณ์ชีวิตกับรถของพวกเราคันไหนอีกนะครับ ก็คอมเมนต์บอกพวกเราข้างล่างได้ โอเค เจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ
บายทุกคลิปต้องกด โอ้โห
นี่
เฮ้ย V8 ปะเนี่ย
นี่โอ้โห
โอ้โห Active Sound ลำโพงยี่ห้ออะไรวะอันนี้
<laughs>